สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ Krootao กสิพาไปดูสวนผสมผสานการเกษตรนะคะของสวนชัยรัตน์นะคะ บ้านหนองบัวทอง ตำบลสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งว่าสวนนี้เพิ่นก็เพิ่งสิเฮ็ดเกือบจะสองปีแล้วค่ะ พี่น้องมาเบิ่งแหน่นี่ เกือบจะสองปีแต่ว่าดินดีคักขนาด อันนี้หมากเชอรี่นะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ไผ่บงหวาน เป็นนอแล้วค่ะ อันเศร้าเมื่อยก่อนค่ะ งามงามสวนเพิ่นจะแม่นข่อยสะออนค่ะ อันนี้นะเพิ่นเพิ่งสิเฮ็ดได้ขึ้นปีที่สองนะคะ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดโดนเด้ แต่ว่าการกระจายแล้วก็การแบ่งพื้นที่น่ะบริทั้งหมดน่ะห้าไร่น่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ เพิ่นก็สิแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนก่อน ก่อนอื่นเพิ่นก็ออกแบบซะก่อนค่ะ เพิ่นจั่งเอาพันธุ์ไม้มาลงนะคะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นน่ะอยู่ขอนแก่นนะคะ เพิ่นก็สิเที่ยวมาจอบเอาให้ให้เอื้อยให้น้องเพิ่นดูแลท่านะคะข่อยก็เลยออกมาเบิ่งพระแล้วก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าการจัดการพื้นที่สวนเพิ่นน่ะเป็นแบบไหนนะคะข่อยก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะแต่ว่าแบตผัดสิเบิดบาดนี้ก็เลยสิเฮ็ดเป็นวิดีโอไว้ก่อนนะคะคันแบตมันเบิดก็สิตัดต่อวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวอื่นก่อนว่ามันมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะไปไปกันเลยค่ะ
ต่อไปแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งสวน
แม่น
อันนี้มักซิดาใส่แดงนะคะหงอีหยังหมด
มักซิดา
มาเบิ่งค่ะนี่ ลูกมันสิเป็นจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สิห่อไว้ตั้งแต่หมากมันยังน้อยนะคะ เพื่อกันแมลงนะคะ
อันนี้เราก็ห่อไว้บ่ให้เราเก็บให้
สวนนี้เพิ่นปลอดสารนะคะ เพิ่นจะบ่ใช้สารเคมีเลยนะคะ
เป็นอัน เปิดเบิ่ง
จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ในการบำรุงดินนะคะ นี่เพิ่นก็จะห่อไว้นะคะ นี่ห่อไว้แต่มันน้อยๆเนาะ ปะเฮาก็สิย่างไปเบิ่งหมากสีดาพันธุ์ต่อไปนะคะ หมากสีดาในสวนนี่ตั้งเบิดมันจะมีสี่พันนะคะ หุงขึ้นก่อนนี่แหละค่ะ
อันนี้สวนดอกกระเจียวนะคะพูนสิไปฮอดพูนนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ดอกกระเจียวหวานนะคะ
สวนดอกกระเจียวเพิ่น
เพิ่นปลูกไว้เป็นแถวเลยค่ะ ซับวางระหว่างสวนสวนอ่ากล้วยนะคะ
อันนี้สวนกล้วยค่ะ กล้วยสวนกล้วยนี่ก่อนอื่นเพิ่นสิปลูกกล้วยก่อนนะคะเพิ่นจั่งปลูก
นี่กล้วยนะคะ เพิ่นสิลงกล้วยก่อนก่อนสิเอาพืชอันอื่นมาแซมนะคะ
พืชอันอื่นแซมใส่นะคะ
พี่น้อง
มีกล้วยนะคะ
นี่
แล้วก็มีมะละกอเนาะ
อันนี้มังนัดนะคะสับปะรดนะคะ เพิ่นก็สิ
ก็มีหมังนัดค่ะ
ปลูกอ่าระหว่างต้นกล้วย แล้วก็มังหุ่งนะคะ
มะละกอมะละกอ
ปลูกแซมใส่กันสวนกล้วยนะคะ
แล้วก็มีกล้วย
อ่าการจัดการน้ำนะคะ เพิ่นก็จะมี
มีหลายอย่างค่ะเพิ่นปลูกใส่กัน
ร่องน้ำนะเพิ่นปล่อยเลยนะคะปล่อยมาจาก
เบิ่ง ข้อยละสะออนพี่น้อง
บ่อ บ่อน้ำเพิ่นเพิ่นมีอั่นสองบ่อนะคะ มะฮุ่งก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ เพิ่นปลูกแซมไว้นะคะผลผลิตนะคะ
นี่
ออกทุกมื้อนะคะ
อันนี้ผักขา
อันนี้ผักชะอมนะคะ ก็สิปลูกเป็นแถวแถวไปสับวางระหว่าง ต้นไม้หลายอย่างพริกก็สวยนะคะพริกเพิ่นเม็ดใหญ่ขนาดเลยค่ะ ค่ะมีพริกมีมะเขือเทศมีมะฮุ่งอันนี้ฮอลแลนด์นะคะที่พวกข่อย
เรียนฮอลแลนด์
ไปเอา ขอน้ำเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อแน่นมากเลยซิมนี่หวานขนาดเลยเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดว่าคลิปจังซี่ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ มันจะมี อี พีต่อไปนะคะมันจะมี
ปล่อยให้มันอันไหลไปเลยแม่นบ่คะ
นี่ค่ะการบริหารจัดการน้ำเพิ่นจะมีแผงโซลาร์เซลล์เต็มเลยนะคะ
อืม
เพิ่นขุดบ่อสองบ่อนะจ๊ะ
ค่ะ มื้อนี้เราก็พา พามาเบิ่งไร่นาสวนผสมของ อ่า ไร่อะไรนะ
ชัยรัตน์
ไร่ไพรัต เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คันผู้ใดอยากมาเบิ่งเพิ่นเปิดสวนให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรกับ อ่า ที่อยู่หรือว่าติดต่อผ่านนั่น อ่า ข่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะติดต่อให้นะคะ วันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย